ยินดีต้อนรับกลับสู่ New Car Review ช่องที่นำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่รถแห่งอนาคตและยานยนต์นวัตกรรมล่าสุดจากทั่วโลก หากคุณชื่นชอบรถกระบะทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและการรีวิวแบบละเอียดที่ช่วยให้คุณเข้าใจรถได้อย่างแท้จริง คุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งอนาคต นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck รถกระบะที่นำจิตวิญญาณของรถบรรทุกงานหนักมาผสมผสานกับความสะดวกสบายแบบรถใช้งานส่วนบุคคล สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck ถูกออกแบบมาเพื่อถ่ายทอดความแข็งแกร่งและความทนทานในแบบฉบับของ Kenworth สู่ตลาดรถกระบะซึ่ง Kenworth เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกในด้านรถบรรทุกเชิงพาณิชย์ รถกระบะรุ่นนี้จึงถูกพัฒนาด้วยแนวคิดที่เน้นพลัง ความอึดและเทคโนโลยีสมัยใหม่เหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์ คนรักการผจญภัยและผู้ที่ต้องการรถที่โดดเด่นบนท้องถนน ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck ดูดุดันแข็งแรงและทรงพลังด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ได้แรงบันดาลใจจากรถบรรทุกของ Kenworth ไฟหน้าแบบเลดอัจฉริยะพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันช่วยเพิ่มทัศนวิสัยและความทันสมัย ฝากระโปรงหน้าดูสูงและแข็งแรงเส้นสายตัวถังด้านข้างชัดเจนแสดงถึงความบึกบึนและความพร้อมลุยในทุกสภาพเส้นทาง ระยะห่างจากพื้นสูงล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางออลเทอเรนช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถกระบะสายลุยอย่างแท้จริง ด้านท้ายรถถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานหนัก ฝาท้ายกระบะเสริมความแข็งแรงพร้อมระบบช่วยเปิดปิดและขั้นบันไดสำหรับขึ้นลง ไฟท้ายเลดช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน พื้นที่กระบะมีให้เลือกหลายขนาด เพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานด้านงานบรรทุกและไลฟ์สไตล์ ฟังก์ชันเสริมอย่างแผ่นรองกระบะ ระบบไฟฟ้าในกระบะและช่องเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าทำให้รถรุ่นนี้ใช้งานได้หลากหลายยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck คาดว่าจะมาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบสมรรถนะสูงที่ให้ความสมดุลระหว่างพลังและความประหยัด ไปจนถึงเครื่องยนต์ดีเซลแรงบิดสูงที่ได้รับการพัฒนาจากประสบการณ์รถบรรทุกเชิงพาณิชย์ของ Kenworth นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับรุ่นไฮบริดและรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ที่มุ่งเน้นการลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงพลังการลากจูงที่ยอดเยี่ยม ระบบเกียร์อัตโนมัติขั้นสูงช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นใจในทุกสถานการณ์ สมรรถนะการขับขี่ถือเป็นจุดเด่นสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้ ด้วยความสามารถในการลากจูงและบรรทุกที่สูง เหมาะสำหรับการลากเรือรถพ่วงหรืออุปกรณ์งานหนักระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รองรับน้ำหนักได้ดี พร้อมโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่ปรับให้เหมาะกับสภาพถนน เช่นโหมดทรายโหมดโคลนโหมดหิมะและโหมดออฟโรด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพอากาศ ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck ผสมผสานความแข็งแรงกับความหรูหราได้อย่างลงตัว วัสดุคุณภาพสูงถูกเลือกมาเพื่อความทนทานและความสบาย เบาะนั่งออกแบบมาเพื่อรองรับการเดินทางไกล มีฟังก์ชันปรับไฟฟ้าระบบทำความร้อนและระบบระบายอากาศ ผู้โดยสารตอนหลังก็มีพื้นที่กว้างขวาง เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวและการใช้งานเป็นรถทีมงาน แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาดใหญ่ และหน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและคำสั่งเสียงปุ่มควบคุมหลักยังคงมีให้ใช้งานเพื่อความสะดวกและปลอดภัย ช่องชาร์จ ยู เอส บี ระบบชาร์จไร้สายและปลั๊กไฟภายในรถช่วยให้การเดินทางสะดวกยิ่งขึ้น ด้านความปลอดภัยรถกระบะรุ่นนี้คาดว่าจะอัดแน่นด้วยระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตาพร้อมรองรับการลากพ่วง ระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และกล้องรอบคันระบบช่วยลากจูงอัจฉริยะช่วยให้การต่อพ่วงและควบคุมรถทำได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น เทคโนโลยีภายในรถยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ ช่วยให้รถทันสมัยอยู่เสมอระบบตรวจสอบสภาพรถและแจ้งเตือนการบำรุงรักษาเหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้ทั่วไปและเจ้าของธุรกิจ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลรถระยะยาว ในด้านความประหยัดพลังงาน สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยเครื่องยนต์ที่ประหยัดขึ้น ตัวเลือกไฮบริดและการออกแบบที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ รุ่นไฟฟ้าหากเปิดตัวจริงจะมอบแรงบิดทันทีและการขับขี่ที่เงียบ เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและงานหนัก โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Kenworth Pickup Truck คือรถกระบะที่สะท้อนความแข็งแกร่งระดับรถบรรทุก ผสานกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ทรงพลัง ทนทานและแตกต่างอย่างชัดเจน หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยทุกภารกิจและโดดเด่นไม่เหมือนใคร รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามอง หากคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Review และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และรถแห่งอนาคตอีกมากมาย